สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่รายการ Learning by Social จากพวกเราโครงงาน ดี พี เอส สานฝันคนมัสยิดซีซั่นสองนะครับ ก็พี่เนี่ยขอแนะนำตัวก่อนเลย พี่ชื่อเฟรมนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาสอนเรื่องการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ การแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเนี่ยก็คือการหาคำตอบของสมการที่ทำให้สมการเป็นจริงนะครับ โดยใช้สมบัติการเท่ากันต่างๆ ได้แก่ สมบัติการสมมาตร สมบัติการถ่ายทอด สมบัติการบวก และก็สมบัติการคูณนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับก็คือสมบัติการสมมาตร ถ้าเกิด a เท่ากับ b แล้ว b ก็เท่ากับ a เช่นกันครับ เช่น x บวกหกเท่ากับสิบแปด แล้ว สิบแปด ก็จะเท่ากับ x บวกหกเช่นกันครับ ก็คือมันสามารถสลับที่กันได้โดยที่ค่าจะไม่เปลี่ยนแปลงครับ ต่อไปก็คือสมบัติการถ่ายทอด ถ้า a เท่ากับ b แล้ว ถ้า a เท่ากับ b และ b เท่ากับ c แล้ว a ก็เท่ากับ c เช่นกันครับ เช่น x เท่ากับ y แล้ว y เท่ากับห้า แล้ว x ก็จะเท่ากับห้าเช่นกันครับ ต่อไปก็สมบัติการบวก ถ้าเกิด a เท่ากับ b แล้ว b a บวก c จะเท่ากับ b บวก c ด้วยเช่นกันครับ เช่น x เท่ากับสี่แล้ว x บวกหนึ่งก็จะเท่ากับสี่บวกหนึ่ง ก็เราก็ลองแทนค่า x เป็นสี่นะครับ ก็จะเป็นสี่บวกหนึ่งเท่ากับสี่บวกหนึ่ง ก็จะได้เป็นห้าเช่นกันครับ ได้เป็นห้าเท่ากันทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือสมบัติการคูณ ถ้า a เท่ากับ b แล้ว a คูณ c จะเท่ากับ b คูณ c เช่นกันครับ เช่น x เท่ากับสิบแล้วสองคูณ x ก็เท่ากับสองคูณสิบเช่นกันครับ เหมือนกับสมบัติการการบวกเลย แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นการคูณแทนนะครับ เราก็มาดูตัวอย่างโจทย์กันเลยนะครับ นี่โจทย์ข้อนี้ก็คือ สอง เอ็กซ์ บวก ห้าสิบแปด จะเท่ากับสี่นะครับ เราก็เริ่มจากการใช้สมบัติการบวก โดยเราเนี่ยจะทำการกำจัดตัว ห้าสิบแปด ออกไปก่อนนะครับ เราก็จะทำการบวกด้วยลบ ห้าสิบแปด ตลอดสมการ เพื่อเป็น สอง เอ็กซ์ บวก ห้าสิบแปด แล้วก็บวกด้วยลบ ห้าสิบแปด นะครับ แล้วก็ในเนื่องจากสมบัติการบวกที่พี่ได้บอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือ ก็คือ a บวก c เท่ากับ b บวก c นะครับ แสดงว่าด้านนี้เราก็ต้องเอามาบวกด้วยลบ ห้าสิบแปด ด้วยนะครับ ก็จะเป็น สี่ บวกกับลบ ห้าสิบแปด ไอ้ตรงตรงนี้ที่คือ ห้าสิบแปด บวกลบ ห้าสิบแปด เนี่ยก็คือความหมายเดียวกันกับการเอา ห้าสิบแปด ไปลบ ห้าสิบแปด นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ บวก ห้าสิบแปด ลบ ห้าสิบแปด มันก็จะไม่เหลือนะครับ ก็จะเหลือแค่ สอง เอ็กซ์ ตัวเดียว ส่วนตรงนี้ สี่ บวกกับลบ ห้าสิบแปด ก็คือ สี่ ลบ ห้าสิบแปด นะครับ แล้วก็มันก็จะได้มาเป็นลบ ห้าสิบสี่ นะครับ ดังนั้นเราก็ใช้สมบัติการคูณเพื่อที่เราจะกำจัดสองออกไปจาก x นะครับ เพื่อที่ให้มันเหลือแค่ x ตัวเดียว เราก็ทำการคูณด้วยหนึ่งส่วนสองตลอดสมการ หรือว่าหารตลอดสมการได้เลยครับ ก็จะเป็น x สอง เอ็กซ์ หารด้วยสองเท่ากับลบห้าสิบสี่หารด้วยสอง การคูณด้วยหนึ่งส่วนสองตลอดสมการมันก็คือความหมายเดียวกันกับการหารสองตลอดสมการนั่นเองครับ ต่อไปก็นี่ก็ได้เป็น x เท่ากับลบห้าสิบสี่หารสองก็ได้เป็นตรงนี้ได้เป็นลบ จบที่สิบเจ็ดแล้วครับ ประมาณนี้เลยเสร็จแล้วครับ
หนึ่ง
ต่อไปเราก็มาดูตัวอย่างโจทย์ข้อที่สองเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะทำการกำจัดสิบออกไปก่อนนะครับ ก็จะเป็น x ส่วนสามบวกสิบลบสิบนะครับ เท่ากับยี่สิบเจ็ดลบสิบแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ได้เป็นตรงนี้ก็คือบวกสิบลบสิบไม่เหลือนะครับ แล้วก็จะเป็น x ส่วนสามเท่ากับยี่สิบเจ็ดลบสิบได้เป็นสิบเจ็ดนะครับ ต่อไปก็นำแล้วก็คูณด้วยสามตัวสมการนะครับ ก็เป็นสามคูณกับ x ส่วนสามเท่ากับสิบเจ็ดคูณกับสามครับ เอ้ยสามคูณสิบเจ็ด สามตัดกับสามกลายเป็น x เดียวครับ จะได้เท่ากับสามคูณสิบเจ็ดก็ได้เท่ากับเป็นห้าสิบเอ็ดนะครับ
หนึ่ง
แล้วก็ข้อสามนะครับ ข้อนี้ก็ไม่ได้ยากเหมือนเดิมเลยครับ ก็คือเราก็คูณด้วยสามส่วนสองต่อสมการนะครับ เพื่อที่จะกำจัดสองกับสามตรงนี้ออก ก็จะเป็นสาม สามส่วนสองคูณด้วยสอง x ส่วนสามนะครับ จะได้เท่ากับ ได้เท่ากับสี่คูณกับสามส่วนสองนะครับ แล้วก็ตัดสามตัดสามตัดสองตัดสองเหลือเป็น x ตัวเดียวนะครับ แล้วก็สี่หารสองได้สอง สองคูณสามได้หกนะครับ ก็ได้เป็น x เท่ากับหกนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ก็ข้อนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกใช้ได้หลายวิธีเหมือนกันครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะเลือกการย้ายข้างสมการจากลบสองไปเป็นบวกสองตรงนี้ก่อน หรือว่าเราจะคูณด้วยสามส่วนสองสมการก็ได้ครับ แต่ว่าพี่จะเลือกวิธีที่ง่ายกว่าก็คือพี่จะย้ายลบสองไปตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นลบสองบวกสองเท่ากับหกบวกสองครับ ต่อไปก็ตรงนี้ก็จะกลายเป็นสอง x ส่วนสามเท่ากับแปดนะครับ แล้วก็คูณด้วยสามส่วนสองต่อสมการสี่คูณกับสามได้เป็นสิบสองนะครับ ก็ได้เป็น x เท่ากับสิบสองนะครับ
หนึ่ง
ก็ข้อนี้ก็ข้อที่ห้าข้อสุดท้ายแล้วครับ เราก็จะลองพอเราลองวิเคราะห์โจทย์ดูแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีสามตรงนี้ที่ติดอยู่ครับก่อนอื่นเราก็จะเริ่มจากการกำกำจัดสามก่อนนะครับ ด้วยการคูณสามต่อสมการ ก็ได้เป็นสามคูณกับห้า x ลบสอง x ส่วนสามแล้วก็ได้เท่ากับสามคูณกับยี่สิบหกนะครับ บางคนก็อาจจะสงสัยว่าแบบทำไมเราเอาสามไปใส่ตัวนี้ทีเดียวเลยไม่ได้เลยทำไมเราต้องคูณทั้งหมด เนื่องจากว่าเราเนี่ยจะต้องมองให้มันเป็นกลุ่มก้อนเลยนะครับ ทั้งหมดเนี้ยคือมันจะเป็น เหมือนในสมบัติการคูณนี่ก็คือ a เท่ากับ b แล้ว a คูณ c เท่ากับ b คูณ c นะครับ แสดงว่าเราก็จะต้องมองแต่ละข้างให้เป็นก้อนเดียวกันครับ แล้วก็นับว่าก้อนนี้เป็นก้อน a นะครับ แล้วก็จะเอาตัวนี้ไปคูณกับทั้งก้อนของมันครับ แบบนี้ จากนั้นก็เป็นสามคูณกับสิบห้าแล้วก็สามคูณกับสองส่วน สอง x ส่วนสามครับก็เป็น สิบห้า x ลบ สอง x ได้เท่ากับสามคูณยี่สิบหกก็คือ เจ็ดสิบแปดนะครับ สิบห้า x ลบ สอง x ได้เป็น สิบสาม x นะครับ เท่ากับเจ็ดสิบแปดหลังจากนั้นก็หารสิบสามต่อสมการนะครับก็ได้เป็น x สิบสาม x หารสิบสาม เท่ากับเจ็ดสิบแปดหารสิบสาม ได้เป็น x เท่ากับ หกนะครับ อันนี้เลยแล้วก็ เราก็จะลองแทนค่าลงไปดูด้วยนะครับเพื่อที่จะตรวจสอบว่าคำตอบที่ได้เนี่ยเป็นจริงไหม ก่อนอื่นเลยเราก็จะแทนค่า x ที่เราได้เนี่ยแทนลงในสมการดูเลยนะครับจะเป็น ห้า x ก็จะเป็น ห้า คูณกับหกครับแล้วก็เอามาลบกับสองคูณหก ทั้งหมดตรงนี้หารด้วยสาม เท่ากับยี่สิบหกนะครับ แล้วก็สามตรงนี้ตัดกับหกได้สอง สองคูณสองได้สี่นะครับห้าคูณหกได้สามสิบก็เป็นสามสิบลบสี่เท่ากับยี่สิบหก แล้วก็สามสิบลบสี่ได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกเท่ากับยี่สิบหก สมการเป็นจริงนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสำหรับรายการ Learning by Social เรื่องการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นและก็สามารถ นำไปพัฒนาใช้ในอนาคตได้อีกหลายๆสาขาวิชาทั้งวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์นะครับดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่จำเป็นมากเลยที่เราจะต้องศึกษานะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่เข้าใจก็สามารถที่จะดูคลิปของพี่ประกอบไปกับการเปิด หนังสือดูแล้วก็ลองทำโจทย์ต่างๆเพื่อฝึกฝนความชำนาญในการใช้ ในการแก้สมการพวกนี้นะครับเนื่องจากว่าเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆในการใช้ในอนาคตนะครับพวกเราก็ขอจบกันแค่นี้นะครับแล้วก็สามารถติดตามรายการอื่นๆของพวกเราได้ทางช่องทางเพจ Facebook โครงงาน ดี พี เอส สานฝันคุณมันซีและ Channel YouTube ดี พี เอส Project นะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย